Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ Pandorum ลอกชีพ ภาพยนตร์สยองขวัญแนวไซไฟวิทยาศาสตร์ที่ได้ออกฉายในปี 2009 ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ในปี 1969 มนุษย์ก้าวเหยียบดวงจันทร์ ประชากรโลก 3.6 พันล้านคน ในปี 2009 กล้องเทเลสถูกยิงขึ้นเพื่อสอดแสวงหาดวงดาวที่คล้ายโลกมากที่สุด ประชากรโลกเพิ่มขึ้นมาเป็น 6.76 พันล้านคน ในปี 2153 ยานพาเลโอ 17 ลงจอดบนดาวที่ชื่อว่าทานิส ประชากรบนโลก 24.34 พันล้านคน ทั่วโลกเกิดภาวะขาดแคลนอาหารและน้ำอย่างหนัก ปี 2174 การสู้รบเพื่อแย่งชิงทรัพยากรจึงได้เกิดขึ้น จนพวกเขาได้ส่งยานอิลิเซียมขึ้นสู่อวกาศ ยานลำนี้มีหน้าที่ในการหาดวงดาวที่ใกล้เคียงโลกมากที่สุด เพื่อดำรงชีวิตของมนุษย์เอาไว้ พวกเขาต้องเดินทางอยู่ท่ามกลางอวกาศอยู่นานหลายปี จนทำให้มีนักบินคนหนึ่งตื่นจากการหลับไหลมานานหลายปี เขาพยายามออกจากตู้นอน เนื่องจากร่างกายของเขาไม่ได้ขยับมาหลายปีแล้ว เขาจึงอ่อนแรงและความทรงจำบางอย่างของเขา ตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้ว คงต้องใช้เวลาสักพักถึงจะจำเรื่องได้ทั้งหมด เขาจึงรีบเดินปลุกเพื่อน เพื่อนของเขาที่ชื่อว่าคูเปอร์ แต่ตอนนี้คูเปอร์ไม่ได้อยู่ในตู้นอนแล้ว และชื่อของเขานั่นก็คือสิบโทบาวเวอร์ นักบินทีม 5 เขาเปลี่ยนเสื้อผ้านั่งคิดถึงความทรงจำของตัวเอง อาจจะใช้เวลาพอสมควรถึงจะจำทุกอย่างได้หมด บาวเวอร์จึงรีบเดินหาคนที่รอดชีวิต แต่ทุกอย่างก็เงียบผิดปกติ จนได้ไปเจอกับกัปตันเพตัน กัปตันเขาหลุดออกมาจากตู้นอน ความทรงจำของเขายังจำอะไรไม่ค่อยได้ เนื่องจากหลับนานจนเกินไป ทางคู่อยู่ทีมเดียวกัน นั่นก็คือทีมที่ 5 ตามหน้าที่แล้ว พวกเขาจะถูกปลุกขึ้นมาทุกๆ1 ปี เพื่อเปลี่ยนกะในการควบคุมยาน ทางคู่จึงตรงไปยังสะพานควบคุมยาน แต่ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ทุกคนหายไปหมดแล้ว ชุดควบคุมทุกอย่างก็ไม่ทำงาน กัปตันจึงจัดการใช้ไฟสำรอง ทุกอย่างจึงได้กลับมาทำงานได้ปกติ แต่ไฟสำรองก็ไม่สามารถใช้งานได้นานจนเกินไป กัปตันพยายามเรียกหาทุกคนจากห้องควบคุม แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับแต่อย่างใด จริงๆแล้วทีม 4 ควรจะมาเปลี่ยนกะกับพวกเขาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่มีใครสักคน เพื่อนร่วมทีมที่ชื่อว่าคูเปอร์ก็หายไป ทางคู่ได้ยินอะไรบางอย่างอยู่ข้างบน บนฝ้าเพดานตรงระบบระบายอากาศ บาวเวอร์จึงจะขึ้นไปเช็คดู และจะออกค้นหาทุกคน ส่วนกัปตันจะให้เขาดูแลห้องควบคุม บาวเวอร์คลานเข้าไปตามช่องระบายอากาศ มีแต่ท่อสายไฟเต็มไปหมด จนเขาตกลงไปด้านล่าง และได้ไปเจอโครงกระดูกของคนตาย นั่นก็คือคูเปอร์ทีมของเขานั่นเอง แสดงว่าคูเปอร์ตื่นจากตู้นอนก่อนพวกเขาแล้ว และคลานมาตกตรงท่อตรงนี้จนเขาตาย ตอนนี้บาวเวอร์อยู่ในห้องรองเท้าชั้นล่าง และบาวเวอร์ก็ไม่สามารถติดต่อกัปตันได้ บาวเวอร์จึงต้องเดินหาทางออกและหาคนที่รอดชีวิต จนบาวเวอร์ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้าของเขา เขาเห็นคนยืนอยู่ และวิ่งหนีไป บาวเวอร์จึงต้องวิ่งไล่ตามบอกให้เขาคนนั้นหยุด แต่สุดท้ายเขาก็ตามไม่ทัน และบาวเวอร์ก็เห็นคนยืนอยู่ทางเดิน บาวเวอร์ต้องการคุยกับเขา อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ บาวเวอร์เดินเข้าไปหาเขา ที่ไหนได้ นี่คือศพถูกผูกคอ แล้วก็มีคนโผล่มาเล่นงานบาวเวอร์ นี่คือผู้หญิงที่รอดชีวิต แล้วเสียงอะไรบางอย่างก็กำลังตรงมาทางนี้ แล้วเธอก็ได้หายตัวไป บาวเวอร์ยืนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วศพก็ถูกกระชากขึ้นไปด้านบน บาวเวอร์เห็นกับสองตาว่ามีตัวอะไรบางอย่างกำลังกินศพอยู่ เขาจึงตัดสินใจวิ่งหนีสุดชีวิต แล้วพวกมันก็ออกตามไล่ล่าบาวเวอร์ บาวเวอร์ต้องกลับมาซ่อนตัวอยู่ในตู้รองเท้า ปล่อยให้พวกมันผ่านไป และพวกมันก็ลากศพของคูเปอร์ไปด้วย พวกนี้คือพวกปีศาจที่กินเนื้อมนุษย์ ตอนนี้บาวเวอร์เขากลัวสุดขีด แล้วสักพักเขาก็สามารถติดต่อกับกัปตันได้แล้ว เขาพยายามอธิบายให้กัปตันรู้ว่าเขาเจออะไรมา พวกมันคือปีศาจกินเนื้อคน พวกมันกำลังออกตามล่า พวกมันลุมกินศพ กัปตันจึงบอกให้เขาใจเย็นๆ กัปตันจึงบอกว่ายานลำนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเดินทางกลับโลก ยานถูกออกแบบเพื่อมาส่งมนุษย์ เพื่อไปหาที่ตั้งถิ่นฐานใหม่นอกจากโลก และนี่คือดวงดาวที่ชื่อว่าธานิต เป็นดวงดาวสภาพอากาศใกล้เคียงโลกมากที่สุด พวกเขาจึงต้องถูกส่งไปยังดาวธานิต ยานเอลิเซียมคือการเดินทางเพียงเที่ยวเดียวเท่านั้น บาวเวอร์จึงต้องหาคนที่รอดชีวิตต้องหาพวกเขาให้เจอ เพื่อกู้ยานลำนี้คืนมา กัปตันจึงบอกว่าควรจะกู้ยานกลับมาให้ได้ก่อน แล้วค่อยตามหาพวกเขา บาวเวอร์จึงเข้าไปหาอาวุธ จนได้อาวุธจราจรชนิดเบา นี่คืออาวุธเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นที่เขาหามาได้ ก่อนอื่นต้องไปห้องปฏิกรณ์เป็นห้องจ่ายไฟฟ้ามีขนาดใหญ่ที่สุด ต้องไปเปิดมัน กัปตันจะเป็นคนบอกทางให้กับบาวเวอร์เอง แต่ระยะทางมันก็ไกลพอสมควร แต่ยังไงก็ต้องทำ บาวเวอร์จึงรีบเร่งมือ ขณะนั้นเอง บาวเวอร์ก็เห็นอะไรบางอย่างวิ่งผ่านหน้าของเขาไป บาวเวอร์จึงต้องหาที่ซ่อนตัว และเขาก็เกิดอาการมือสั่น นี่คืออาการ Pandorum อาการที่เกิดจากการนอนมากจนเกินไป จนทำให้ประสาทหลอน กัปตันจึงเล่าเรื่องหนึ่งให้เขาฟัง มีภารกิจอีเดน มันคือภารกิจที่ส่งให้คนไปยังดวงดาวใหม่ เพื่อหาถิ่นฐานใหม่ คนจำนวนนับหมื่นคนกำลังหลับไหลอยู่ในตู้นอน มีนักบินคนหนึ่งเขาทำงานได้2 ปี จนเกิดภาวะหลอน พวกเขาเรียกสภาวะนี้ว่า Pandorum มันจะทำให้เขาสติแตก จนทำให้เขาสั่งการอพยพผู้คนทั้งยาน ยิงตู้นอนออกไปจากยาน ทุกคนถูกส่งออกไปจากอวกาศลอยแบบไม่มีจุดหมาย จนพวกเขาตายหมดทุกคน และบาเวอร์ก็ได้เดินตามทางจนมาเจอชายคนหนึ่งเขาถูกกับดักของปีศาจแต่เขาก็ยังไม่ตายบาเวอร์จึงช่วยเขาลงมาเขาชื่อว่าเซพาร์ตเขาอยู่ทีมที่ 6 ทีมนี้ควรจะมาเปลี่ยนกะต่อจากพวกเขาได้แล้วเซพาร์ตคิดว่าบาเวอร์คือทีมกู้ภัยทีมที่ 6 ของเขาตายไปหมดแล้วเหลือแค่ตัวของเขาคนเดียวเท่านั้นเซพาร์ตเขารู้สึกกลัวอะไรบางอย่างที่ตามไล่ล่าเขาอยู่เซพาร์ตจึงเอาน้ำมันเครื่องชโลมที่ตัวเพื่อป้องกันกลิ่นไม่ให้พวกปีศาจตามกลิ่นของเขาได้แล้วเสียงพวกปีศาจก็ใกล้เข้ามาหาทั้งคู่เรื่อยๆเซพาจึงบอกให้วิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อหาที่ซ่อนทั้งคู่วิ่งหนีพวกมันจนทั้งคู่ต้องหาที่ซ่อนเพื่อไม่ให้พวกมันเห็นได้แต่สักพักพวกมันก็เจอเซพาจนได้เขาถูกพวกมันเฉือนและกัดกินเนื้อของเขาบาเวอร์จึงได้โอกาสหนีเอาตัวรอดจนเขาได้มาเจอคนรอดชีวิตเขาชื่อว่ามานเป็นนักเพาะปลูกพืชบาเวอร์พยายามอธิบายว่าตัวของเขาเองต้องไปห้องปฏิกรณ์เพื่อกู้ยานลำนี้กลับมาเหมือนเดิมบาเวอร์บอกให้เขารออยู่ที่นี่เดี๋ยวเขาจะจัดการทุกอย่างเอง ตัดฉากมายังกัปตันเขาพยายามพังประตูเพื่อออกไปแต่ก็ทำไม่ได้ประตูแน่นหนาจนเกินไปจนไม่ยอมเปิดแล้วเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ด้านบนฝ้าเพดานกำลังวิ่งเต็มไปหมดกัปตันจึงล็อกและเตรียมพร้อมสู้กับพวกมันพวกปีศาจ ตัดฉากมายังบาเวอร์เขาเข้ามาในห้องจนได้มาเจอหญิงคนเดิมเธอเข้าจู่โจมบาเวอร์เธอไม่สนเลยว่าบาเวอร์จะเป็นใครจนมารที่ตามบาเวอร์มาก็เข้ามาช่วยจัดการต่อสู้กับเธอบาเวอร์จึงสั่งให้ทั้งคู่หยุดได้แล้วพวกเขาควรร่วมมือกันเธอจึงตัดสินใจร่วมมือกับบาเวอร์และเธอชื่อว่านาเดียเป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำยานเธอจะพาไปยังห้องปฏิกรณ์เองทั้ง3คนเดินทางจะมาถึงประตูนาเดียพยายามสแกนลายนิ้วมือแต่ก็ไม่ยอมเปิดสักทีจนพวกมันตามเขามาทันพวกมันเข้าจู่โจมพวกเขาโชคดีที่ประตูเปิดได้ก่อนทั้ง3จึงรอดตัวไปนาเดียพาทั้งสองคนมายังห้องวิจัยของเธอเธอซ่อนตัวอยู่ที่นี่เธอคือกลุ่มวิจัยเพื่อพาสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ไปแพร่พันธุ์อย่างโลกใบใหม่นี่คือที่เก็บตัวอ่อนทั้งหมดสำหรับแพร่พันธุ์ ตัดฉากมายังกัปตันเขาลอยอยู่ด้านล่างลอยอยู่ได้นานสักพักเขาจึงตัดสินใจปีนขึ้นไปบนฝ้าเพดานเพื่อเช็คดูว่าที่นั่นมีอะไรกันแน่จนได้ไปเจอคนรอดชีวิตเขาเป็นสมาชิกทีมบินเขาซ่อนตัวอยู่ที่นี่มานานแล้วเขาชื่อว่าเกลโล ตัดฉากไปยังทั้ง3คนพวกเขามาถึงห้องลับผ่านตู้นอนของลูกเรือทุกคนอยู่ในตู้นอนแต่ก็ไม่มีใครอยู่พวกปีศาจมันจะชอบมาล่ากินเนื้ออยู่ที่นี่และนาเดียและบาเวอร์ก็ตกลงไปในบ่อที่มีแต่โครงกระดูกมนุษย์เต็มไปหมดในนี้มีเป็นร้อยๆศพและพวกเขาจึงได้ปีนขึ้นมาจนบังเอิญไปเจอกับพวกปีศาจตัวหนึ่งยืนมองพวกเขาอยู่แล้วมันก็เข้าจู่โจมพวกเขามันว่องไวและมีความฉลาดทั้ง3คนต้องรุมจัดการมันถึงจะฆ่ามันลงไปได้ แล้วตัวที่เหลือก็โผล่มาไล่ล่าพวกเขาทั้ง3คน ทั้ง3ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด จนทั้ง3หนีรอดจากพวกมันลงมาได้ พวกเขาเข้ามาในห้องห้องหนึ่งล็อกตัวเองไว้ข้างใน จนได้ไปเจอคนรอดชีวิตอีกหนึ่งคน ชายคนนี้นั่นก็คือพ่อครัวทำอาหาร แต่เขาก็ไม่ไว้ใจพวกบาวเวอร์ พ่อครัวจึงไม่ขอลงมาคุยด้วย ให้พวกเขาต่างคนต่างอยู่ บาวเวอร์จึงเข้าไปคุยกับนาเดีย ถามเธอไปว่าพวกปีศาจพวกนี้มาจากไหน เธอเชื่อว่าพวกมันไม่ใช่พวกปีศาจที่มาจากที่อื่น แต่มันอยู่ในยานลำนี้มานานแล้ว อยู่ในส่วนเก็บถังนอน มันอยู่ในสารหล่อเลี้ยง เป็นเอนไซม์ในท่อที่คอยหล่อเลี้ยงพวกเขา พวกมันเกิดการกลายพันธุ์จนเป็นตัวประหลาด นี่เป็นความเชื่อของนาเดีย ตัดฉากมายังกัปตัน ตอนนี้กัปตันคิดว่าเกลโลกำลังมีความเสี่ยงในการเสียสติ เขาเอาแต่พูดถึงปีศาจควรหนีออกไปจากที่นี่ กัปตันจึงต้องฉีดยาสลบเพื่อให้เขาสงบสติอารมณ์ตัวเอง เป็นแค่ยาสลบไม่เป็นอันตราย เกลโลเขาปฏิเสธที่จะฉีดมัน เขาจึงอธิบายให้กัปตันรู้ว่าอาการของ Pandorum มันเป็นยังไงกันบ้าง ระบบประสาทควบคุมจะเสื่อม อาการระยะแรกเริ่มจากการตัวสั่น แรงดันเพิ่มมากขึ้น และรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นผลกระทบทางชีวเคมี จากการที่อยู่นานในอวกาศ จนกลายมาเป็นจิตหลอน และสุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นบ้าในที่สุด แล้วเกลโลก็ยังบอกอีกว่า ตอนที่พวกเขาเข้ากะควบคุมยาน พวกเขาได้ยินเสียงวิทยุที่ต่อมาจากโลก บอกกับพวกเขาว่า ตอนนี้เหลือแค่มนุษย์บนยานอิลิเซียมเท่านั้น คนบนโลกได้ตายจนหมดแล้ว แล้วโลกก็ได้หายไปจากระบบสุริยะ มันระเบิดหายไป ในขณะที่พวกเขาควบคุมยาน ความสติแตกในการสูญเสียโลกไปทำให้พวกเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งจนฆ่าคนในทีมตัวเอง และแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่ในยาน เล่นเกมกับคนที่อยู่ในตู้นอน ปล่อยให้คนออกไปเล่นเกมเพื่อฆ่ากันให้กินเนื้อพวกเดียวกันเอง นั่นคืออำนาจของเขา จนเขาเริ่มเบื่อหน่ายในเกม จนกลับไปนอนในตู้นอนเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่พ่อครัวรู้มาพอเขาตื่นมาเร็วกว่าทุกคนจนได้เห็นทุกอย่างจนหมดแล้ว บาวเวอร์ นาเดีย และมานทั้งสามกลับถูกวางยาสลบเพราะพ่อครัวต้องการจะกินพวกเขาเพื่อความอยู่รอด พ่อครัวจะจัดการแทงนาเดียไปที่ท้องหนึ่งแผล บาวเวอร์พยายามอธิบาย พวกเขาต้องรีบกู้ยานลำนี้กลับมาก่อนที่มันจะสายเกินไป ไฟฟ้าทั้งหมดจะดับลงอีกไม่นาน ทั้งยานจะมีแต่ความมืด และพวกเขาจะสูญเสียทุกอย่างไปหมด นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว พ่อครัวเขาจึงใจอ่อนไปทั้ง3คน เพื่อไปยังห้องปฏิกรณ์พวกเขาจึงออกเดินทางให้เร็วที่สุด จนไปเจอพวกมันจนได้ พวกปีศาจบุกเข้ามาโจมตีพวกเขา แต่พวกบาวเวอร์ก็ได้ซ่อนตัวจนพวกมันผ่านไป ตอนนี้เหมือนว่าจะเริ่มใกล้ถิ่นของพวกมันมากขึ้นจนไปแล้ว พวกเขาจึงเดินทางต่อจนได้ถึงห้องปฏิกรณ์บาวเวอร์ต้องไปที่แท่นควบคุมเพื่อปรับตั้งค่าใหม่ แต่ที่นี่คือรังของพวกปีศาจ พวกมันนับร้อยนอนอยู่ที่นี่ บาวเวอร์ต้องพยายามเดินข้ามสะพานเพื่อไม่ให้พวกมันตื่นขึ้นมา ส่วนเกลโล ตอนนี้เขาเริ่มเป็นประสาทเสียแล้ว เขาไม่ต้องการอยู่ที่ยาน เพราะเขากลัวถ้าบาวเวอร์ตั้งค่าใหม่ ยานอาจจะเกิดระเบิดขึ้นก็ได้ เขาจึงจะขอดีดตัวออกมาจากยาน จับตัวกัปตัน บังคับให้เขาเปิดตู้นอน กัปตันจึงกดปิดประตูเพื่อขังเขาไว้ข้างใน เพื่อให้เขาสงบสติอารมณ์ตัวเอง ตอนนี้เขามีอาการจิตร้อนจนเกินไปแล้ว ส่วนบาวเวอร์เขามีเวลาไม่มากแล้ว อีกไม่กี่นาทีพลังงานก็จะหมด บาวเวอร์ต้องเดินผ่านพวกมันที่กำลังหลับอยู่ จนพ่อครัวทำไฟฉายตกไปด้านล่าง จนทำให้พวกมันตื่นขึ้นมา บาวเวอร์จึงต้องรีบตรงไปยังห้องปฏิกรณ์ส่วนมารเขาก็พยายามล่อพวกมันตามเขามา เพื่อให้บาวเวอร์ทำภารกิจให้สำเร็จ บาวเวอร์จึงตั้งระบบใหม่ จนสามารถทำได้สำเร็จ ระบบของยานกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม และเผาพวกปีศาจบางส่วนจนไหม้เป็นจุณ มารที่หลอกล่อพวกมัน จนได้เจอปีศาจตัวหนึ่ง มันเข้าเล่นงานเขา มารต่อสู้กับมัน แต่มันก็เป็นพวกที่ตายยาก แต่สุดท้ายแล้ว มารก็สามารถจัดการลงไปได้ แต่ก็ถูกลูกของมันเฉือนไปที่คอ จนเขานี่ตายคาที่ ส่วนกัปตัน เขาต้องเร่งแก้ไขระบบเพื่อช่วยยาน เกลโลเขาก็พังประตูตู้นอนออกมาได้ ถือตัวฉีดยาเดินตรงมาหากัปตันทางคู่ต่อสู้จนยาถูกฉีดเข้าไปตัวของกัปตัน จนกัปตันสติของเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ที่จริงแล้วเกลโลคือตัวตนของกัปตันในวัยรุ่น เขาตามมาหลอกหลอนจากอาการ Pandorum จนกัปตันเห็นภาพหลอนขึ้นมา ขณะนั้นเองพ่อครัวก็โผล่มาเข้ามาในห้องควบคุม เขาอยากจะรอดไปจากที่นี่ แต่กัปตันเขากลับฆ่าพ่อครัวตาย ส่วนนาเดียและบาวเวอร์ก็หนีการไล่ล่าจากพวกปีศาจวิ่งสุดชีวิตจนมาถึงห้องควบคุม ปิดกั้นพวกมันเอาไว้ให้ได้ ตอนนี้บาวเวอร์จำทุกอย่างได้แล้ว กัปตันเพตันไม่ใช่หัวหน้าของบาวเวอร์ เขาคือตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา กัปตันจึงเล่าให้กับบาวเวอร์ฟังว่า เขาคือเกลโล สมาชิกหน่วยทีมบิน ตอนที่เขาขึ้นยานลำนี้ เขาเด็กกว่าบาวเวอร์ด้วยซ้ำเกลโล เขาไม่ยอมหลับนอนในตู้นอน เขาเป็นคนปรับเปลี่ยนภารกิจของยาน เขาเป็นคนฆ่าลูกทีมทั้งหมดเอง เกลโลจึงเปิดให้ทั้งคู่ดูว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่ดวงดาวก็ไม่มีสักดวง เพราะพวกเขาอยู่ใต้น้ำ ยานของพวกเขามาถึงดาวทานิสตั้งนานแล้ว แต่ตกลงไปในทะเล จมอยู่ใต้ทะเลมานานแล้ว บาวเวอร์จะจัดการยิงพวกปีศาจที่กำลังจะเข้ามาฆ่าพวกมันให้หมด จนได้ไปโดนกระจก เกิดรอยร้าว น้ำจึงไหลเข้ามาท่วมห้องควบคุม นาเดียและบาวเวอร์ทั้งคู่จึงเข้าไปในตู้นอนเพื่อจะดีดตัวออกมาจากยาน ส่วนเกลโลเขาถูกน้ำซัดจนจมน้ำตายทั้งคู่ถูกดีดตัวออกมาจากยาน จนโผล่ขึ้นมาผิวน้ำสำเร็จทั้งคู่รอดตายมาได้ แล้วตู้นอนก็ได้โผล่ขึ้นมาจากยาน ตู้นอนนับร้อยตู้ เพราะว่ายานมีรอยร้าวคำสั่งของยานจึงสั่งให้คนออกมาจากยานให้หมด และนี่คือดาวทานิสดาวที่มีสภาวะอากาศใกล้เคียงโลกมากที่สุด และจะเป็นที่อยู่ของมนุษย์ต่อไป แล้วหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการสปอยหนัง Pandorum ลอกชีพ เป็นภาพยนตร์สยองขวัญแนวไซไฟวิทยาศาสตร์ที่ได้ออกฉายในปี 2009 ครับ ส่วนหนังเรื่องนี้ IMDb ให้คะแนนอยู่ที่ 6.7 เต็ม 10 ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ